ที่ 3 เป็นขบวนรถเร็วที่ 135
ขบวนที่2
ปลายทางสถานีอุบลราชธานี
วัน
ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้ว
ขบวนที่1ครับ
กรุณานำสิ่งของและสัมภาระ
135เนาะ
ไปรอขึ้นขบวนรถได้ที่
ก็ทุกคนเตรียมขึ้นรถนะครับ
ชาเขียวชาเย็นนมเย็นค่ะโกโก้
พี่กาย มันมาจากหนองคายเหรอไปทางอะไร
มันมาจากกรุงเทพ
กรุงเทพไปอุบล
ไปทางอุบล
ขบวนรถเร็ว ขบวน
เห็นแต่ไฟครับไม่เห็นรถ
35
รอ1 ชั่วโมงรอ1 นาทียาวๆครับ เราอยู่ตรงนี้
มายังอ่ะ
ยังเลยเห็นแต่ไฟ
พี่ขอเป็น
เขาจะใช้ความเร็วไม่ได้อยู่ในเขตชุมชน
ไปรอขาย36สะพานเลยไปเลย อย่า แม่เอาดิแม่
สั่นระฆังเรียบร้อยแล้วครับ
136ก็จะมาไหมเนี่ย
ประตูซ้ายแล้วไปเจอประตู
หวังว่ารถไม่หลีหรอกมั้ง ไม่อยากถ่ายเยอะ มาแล้วครับไฟพังงาบพังงาบกล้องไม่เห็นแต่ผมเห็น
ไหนอ่ะ
กองผู้คน
ไฟพงาบพงาบก็เหมือนกันเนี่ย
กองคนดูครับ
มันน่าจะมีเลยโอ้ยอย่า
เห็นแต่ไฟ
ดูนี่มันเป็นหัวอะไรอ่ะ
อันนี้กลางขบวนหัวขบวน
เฮ้ย QSY ปะ
เอ้ยใช่ QSY
ของจริงรอบนี้แม่ของจริง
QC เนาะ
มันซูมถึง
ชัวร์ QC ชัวร์
ไหนเอาไหม
ยืนห่างไกลเอ้ย
เป็นขบวน QC ครับ
เนี่ย
แต่ไม่รู้ว่าจะเปิดเสียงสูงไหม
ไม่ยืนตรงนี้
แต่เขาคงไม่ใจร้ายเปิดเสียงสูงหรอกเนาะ
136รออีก3ขบวนรออีก1ขบวนนะก่อน
โอเค
136ก็จะมาถึง
QC นะครับ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะเพราะว่าผมไม่ค่อยดูรถไฟเยอะขนาดนั้นผมบ้ารถไฟอยู่
มานี่มา อย่าเดินไปไหนได้หนีแม่ที่รถหนีเลยได้
ผู้โดยสารที่จะเดินทางกับขบวนรถเร็วที่ 136 ปลายทางสถานีกรุงเทพให้ท่านนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
136
ไปรอ
136กับ135มาหลีกันครับพี่กายคำทิพย์จริงๆเลย
136กรุงเทพอยู่ชานชาลานี้ มาจากทางนู้นมาจากทางนู้น
ทำไมพ่อรู้อ่ะ
ถ่ายเหอะก่อน
ก็รอบพ่อขี้โม้แล้วล่ะ
ฝั่งนี้ก่อน
พ่อโม้
135ไปอุบล136ไป
เดี๋ยวพี่จะคอยดูฝั่งนี้ให้
แสดงว่ายายต้องขึ้น136นะครับ
ถ้าจะไปอุบลนะก็ต้องขึ้นฝั่งนู้น
พี่กาย QC จริง QC จริง
ใช่พี่จะบอกว่าให้ QC ทำ มาให้ดูหน่อย
คุณคิวซี่นะน้องชาย หรือว่าน้องรัก
ก่อน
มาแล้วครับ หาดูได้ยากหน่อยครับ เพราะว่า สัปดาห์ที่แล้วก็เจอเหมือนกันเนาะ
บ้านอยู่ใกล้
ไม่มี
ไม่มีรถไฟ
ไม่ค่อยมี นะครับมีแต่ CSR กับ IHN นะครับที่เนี่ยครับพุ่งสันมากเลยเนี่ยทุกคนดู
ระวังนะน้อง
มาแล้วครับ ไฟพนักมา
เดี๋ยวโดนฮีโร่ชนนะ
ไปอาทิตย์
ตื้อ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 
พี่จันยืนดูนี่แหละแม่โอ้ใช่จริงด้วย
ตื้อ
นะ
ใช่ของแท้
ยืน
มาแล้วครับ
136มายังเดี๋ยวดูก่อนพ่อ136มายัง
มันจะจอดตรงเนี้ย
Left chop left chop
มาเติมน้ำเลยพ่อ
เนี่ย เราจะกลับก็กลับไม่ได้เพราะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
I love you QC
ไม่ก่อน
ขยับอีกหน่อยลูก
ไม่ก่อนขยับไม่ต้อง
ไปไม่ได้
ไม่ต้องก็ได้
เวลานี่ว่า อุลตร้าแมนนี่ว่า
ไปแล้วครับ ตุ๊บตุ๊บต๊อบต๊อบ ติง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  โอ้ น่ากลัวจริงๆเลยน่ากลัวคนก็กลัว โอ้โหหลายตู้เลยนะครับ โอ้ต่อสู้สุดท้ายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวดู136นะ
เดี๋ยวเราจะไปดู136นะ
ผู้โดยสารควรลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่3เป็นขบวนรถเร็วที่135
135แล้วก็136พี่น้องนะครับ พี่กาย136ขบวนอะไรอ่ะ
ขบวน
นำรถอ่ะตัวนำรถคิวซี่เนาะ
ขึ้นบนขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคิวซี่จะมารังไหนอ่ะ คิวซี่เข้ารังไหนอ่ะใครเป็นเจ้าหน้าที่บอกหน่อย นี่นะครับก็ QC 135หรือ135นะครับ เนาะ ทีนี้ มันจะเป็นรางหนึ่งนะครับ แล้ว ในสถานีก็ต้องจอดให้เลยจากราง ประแจนะครับเพราะว่าจะได้ให้ เนาะจะได้ให้เพื่อนนะครับเข้ามารางนี้ มั้งนะ
ถ้า134ไม่สิถ้า136มา
ไม่รู้ มารางไหนอ่ะ
มันน่าจะมาราง คันนี้น่าจะต้องรอก่อน
ใครคันนี้ขบวนนี้เรา
นู่นไงก่อน136มาแล้ว
ไปดู
อ๋อเวลา
เหรอ
ไป นี่ป้ายไง
แล้วไงต่อ อันนะครับหัวอยู่ไกลมาก พี่กายไปเป็นเพื่อนหน่อย ไปเป็นเพื่อนหน่อยพี่กาย
ไปไหน
ไปด้านหน้ารถ
หน้ารถ
ใช่
มันไกลก่อนอันตรายด้วย
stop ก่อน stop ไว้ก่อน
ต่อไปก่อน
ไม่
เดี๋ยวรอ136มานะ
ใช่
คันนี้น่าจะต้องหลีกก่อนแหละพ่อน่าจะต้องหลีกกัน
หลีกยาวเลย
เราต้องรอฝั่ง
พ่อมันจะมาฝั่งนี้เหรอ
136
ชานชาลานี้ชานชาลานี้ ชานชาลานี้ เราไปนั่งรอนู้นเรียกแม่ปะ
แม่
เดี๋ยวเราจะไปดักทัด
เดี๋ยวพี่จะเรียกแม่เอง มาเร็วสิแม่ ขนของด้วย
เดี๋ยว รถจะมาทางไหนอะพ่อ
รถมาเนี่ยเราจะรอไปส่งยายใช่ไหมเราก็ส่งยายเราก็รอฝั่งนี้
เดี๋ยวก็ไปถ่ายดักตรงนู้น136เข้าทางนี้ รอถ่าย ดักขบวน136หลัก ดักเลย
รถยังไม่เข้าเลย
ยังไม่
รอก่อน
ไปดัก136ครับ
อยู่ที่ไหนจะไปดักที่ไหน
รอไงเผื่อรถมาเงี้ยว
น้องก็รอนี่ก็ได้น้องก็รอนี่ก็ได้น้องจะวิ่งไปวิ่งมาทำไม
ก็จะ
เบื่อใช่ไหมลูก
วุ่นวายเดี๋ยว
เบื่อไหมเบื่อไหม
ไม่
ไป
ไม่รู้
เถอะ
ไม่
พ่อจะกลับแล้วนะ
ไม่รู้
อันไหนเบื่อ
ไม่รู้
อย่าพูดคำว่าไม่รู้ไม่รู้ความมืดมนจริงก่อน
นั่งใกล้ๆนั่งแค่2-3 ชั่วโมง
มันก็เขียวทั้งคู่ของหนู
นี่ครับก็คือตู้บชสนะครับ ตู้บรรทุกผู้โดยสารชั้น3นะครับบชสแปลว่า รถคันที่11นะครับจิ้มเลย
ไปกับยายไหมยายจะไป
ไปนาราชเอ้ยไปอะไรนะไป
กรุงเทพอภิวัฒน์
กันตังยายไปนครศรี
ยายไปลงกรุงเทพอภิวัฒน์
นครศรีธรรมราชไปไหม เออใช่ไปไหม
ตีรถก็มา
ครับ
ครับ
เสาเอที่22 บลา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 
ใส่ เขียว ใสสารเขียวจ้า
ตอนนี้ครับ136ได้กำลังจะเข้าสถานกำลังจะเข้าหลังนี้นะครับ ติ๊กติ๊ก นี่เนาะ แล้ว ทำไมรถยังไม่เข้าหรือว่า ล่าช้า ถ้าเห็นแบบ ตึงตึงตึงมาปุ๊บนี่สวยมากเลยนะครับ
ต้องดูด้วยนะ
กี่โมงแล้วอ่ะ
นั่งไปหาอะไรกิน ไปนอกท้ายแล้วก็ไปรถไฟ
เอาล่ะครับ ตอนนี้135เอ้ย136เหรอ ที่การ136ไหนไหนไหน
2:38
ตรงเหรอ
8เหรอ
เหมือนได้ยินเสียงเร่งนะ ถ้าเห็นมาปุ๊บผมรีบวิ่งไปดักเลยนะ
คนเยอะจะดักเลยดีกว่า
พี่ไกดูหลังให้หน่อย โอ้โหถุงพลาสติกปิว
ยกสูงๆหน่อย
โอ้ยได้สูงเป็ดเลยหรือไง
3 6มาแล้วดัง
ยังเลย แตมแตม คล้ายๆเหมือนเราโดนดัก รถบัสอันนั้นเลย ได้ยินเสียงเร่งนะครับ นกหนีแล้ว คือรถมานี่สวยมากนะครับทุกคน
อ้าว135จะออกเหรอ
พี่แกดูหลังให้หน่อย
ออกก่อนจ้ะ
ออกไปไหน
ก่อน
ใคร
ก่อนไงออกไง
ออกไปไหน
เดี๋ยวรถไฟมาออกก่อน
ออก
อย่าข้ามเส้นเหลืองนี่ รถไฟชนเรา
อย่างนี้ก็อดถ่ายอะดิ
นี่ก็จะกระโดดให้ดูไง ตอนจะยกสูงๆหน่อย
ออกมาอีก
ไม่เห็นอะไรเลยเห็นนอกจากหัวในสถานี
จะทันมา
เดี๋ยวไปดักถ่ายตรงนู้นดีกว่า ใช่ทางนี้แหละ
อยู่ตรงนี้ดีกว่า
พี่กายออกไปหน่อย สถานีเมื่อย ไม่มีอะไรทำก็เลยคงเล่น พี่กายออกมา รถมาแล้ว ตึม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 
QSY
แต่มินิมินิ
ขยับเลยนะลูกก่อนขยับก่อนขยับ ขยับมาลูก ขยับเดี๋ยวโดนชนตายนะ
ไปมีแม่เหล็กทั้งนั้นเลย
รถมาแล้วครับ135หรือ136
ผู้โดยสารที่ยืนอยู่ใกล้ชิดขอบชานชาลาที่2เดินข้ามผ่านไปมา โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะคะ
มันมาช้าก็เนี่ยยืนตรงนี้ยืนห่างๆแม่
ไม่ต้องกลัวน้องไม่ทำอะไรเราหรอก พี่แกเอาหัวออกหน่อย
เวลาก่อนยืนนะก่อนไม่ได้กะระยะ
225
เฮ้ยตู้นี้ผมรู้สึกว่ามันดูคุ้นๆนะ
เมื่อกี้พี่น้องกันเลยอ่ะ
ใช่
225อันนี้
เดี๋ยวเราไปถ่ายจากข้างหน้าน้อง
อันนี้
นะครับ
อันนี้502 5205
ฟังนั้นแล้วนะ ไปแล้ว
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ไปถ่ายหน้า ไปถ่ายหน้า
ที่นี่สถานีนครราชสีมาที่นี่สถานีนครราชสีมา ผู้โดยสารก็ลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถเร็วที่136ปลายทางสถานีกรุงเทพผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่าน
รถเร็ว 136
ขึ้นบนขบวนรถให้เรียบร้อยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ ขณะนี้ทางสถานีนครราชสีมาให้สัญญาณปล่อยขบวนรถเร็วที่135ปลายทางสถานีอุบลราชธานี ขบวนรถเที่ยวนี้จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมทางถนนจิระเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ผมว่าตู้เขาดูคุ้นๆนะ ได้ยินเสียงเครื่องตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็คือ ช่างเครื่องเนาะ QC นะครับ5205จากอุบลราชธานีนะครับไป กรุงเทพนะครับอันนั้นจากกรุงเทพไปอุบลราชธานี โอ้ลมแรงมากนะครับ โอ้ยโย น้องคิวซี่นะครับ แชะ แชะสิ อยู่ใกล้ชิดกันเลย ไม่น่ากลัวเลยน่ารักจะตาย อุลตร้าแมนน่ะน่ารักมากเลยนะ ใช่ มิสเตอร์คิวซี่มาเติมน้ำมันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายดักตรงนู่นเลย โดนบัง เดี๋ยวละ แม่รางต่างระดับดูดิ อันนั้นอยู่เล็กอันนี้อยู่ใหญ่ ก็นะครับขบวนที่3 136จากกรุงเทพจากอุบลราชธานีไปกรุงเทพนะครับ นี่ก็18 นาทีแล้วโอ้โหตายแป๊บพอดีเลยคนไม่ดูแน่ช่วยดูหน่อยนะครับอันนี้ผมอุตส่าห์มาดูนี่เลยนะเนี่ยโอ้โหทุกคน ดูหน่อย ผมไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับแต่ผมแค่ถ่ายแบบเพียวๆเลยแบบไม่ได้ คัดอะไรออกเลยแบบไม่ได้ตัดคลิป ช่วยดูหน่อยนะ
ไปแล้วนะอุบล
อุบลขบวนนั้นไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ
แล้วก็อยู่กับ นัน5205นะครับ
ถามไหมถามพี่เขาไหม อยากถามไหม ไม่หัวรู้จักไม่ถามแล้วนะ
ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือไม่มีสปริงนะอ้อยมีอยู่ ก็นั่นพอขอรอครับ
ไปยัง
ยัง รอรถออกก่อน
หยุดรอตรงนี้นะแม่จะเข้าไปตรงนี้นะ
ฮะ บุรชัดเหรอ อ๋อนั่นบุรชัด และตอนนี้พวกเขาเราก็ประจำที่แล้วครับ ลมแรง อยู่เลย มีอยู่4รางนะครับ ไป5ราง6ราง7ราง ก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ สถานีรถไฟนครราชสีมา เรา อยาก ผมว่าผมอยากเจอ2 3อีกนะแต่ว่า พ่อผมกลับเร็ว ไปนะครับลงก่อน นี่ก็จะเป็นห้องเครื่องนะครับ ดาวบุรชัด จะมาทำไมวะ ตรงนั้นก็จะก่อสร้างเป็นสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะครับ ก็จะรอเวลาออก อีกครึ่งชั่วโมง พร้อมแล้วเขาก็เตรียมออกเดินทางได้ครับ
น้องรถไฟเหรอ มาจากกีฬาเหรอ เอามาหรือว่ามาจากนี่
มาดักถ่ายครับ รถก็จะเตรียมออกเลยนะครับ ปิดประตูปึ้ง เตรียมตัวเสียวหูกันได้เลยครับ เตรียมตัวเสียวหูนะครับ ยูบู ก็นะครับตอนนี้กำลังจดสมุดบันทึกบลาบลาบลาอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็ เคลียร์เบรกแล้วครับ พอขอรอเร่งเครื่องหนึ่งครับ รถยังไม่ไป เดี๋ยวยังไม่เร่งเครื่องนะ เดี๋ยวเร่งเครื่องแล้ว มู น้ำมันดีเซลเต็มๆอ่ะ ใช่ ดีเซลเต็มๆ
น้ำมันรั่วบ้าง
นี่นะครับก็จะเป็น QC นะครับ หรือเราจะเรียกน้องสั้นๆนะครับว่า QC หรือQSY หรือ QC แล้วก็อุลตร้าแมน ผมว่าผมจะเอาหน้านี้ไปทำเป็นหน้าปกฮะ หน้าปกคลิป ชุดโอเค นะครับ โอ้ my god bro จังหวะนี้นะครับ ไปพังงาบพังงาบตีตี Wild motion ฮะ
มันมีป้ายความหมายด้วยอ่ะก่อน
แล้วไงต่อ ตอนนี้ ปอนลูกวีเรียบร้อยครับเหมือนรถจะออกนะ คลิปนี้ยาวแน่นอนครับทุกคน ไปแล้วครับ พอเล่นเครื่องพอเราเล่นเครื่อง step หนึ่งครับ พอขอเราเล่นเครื่อง step หนึ่งเรียบร้อยยังไงต่อทีนี้ ก็ไม่รู้นะครับว่าทำไงต่อ
นะก่อนอย่าบายบายพี่ตกใจ
ข้อที่สองครับ
ก่อนอย่าบายบายนะ
ทำไมเรื่องของก้อนเปล่า ไปแล้วครับ เปล่า ไปแล้วครับ เขาบอกว่าไลฟ์สดเปล่าผมบอกว่าเปล่าไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้ไลฟ์สด ยังบีบแต่ต่ออีก น้องนี่มันบีบแต่ไม่เลิกจริงๆเลยนะครับ เฮ้ยน้ำแตกน้ำแตก ฮะ ฮะ เครื่องมันมีปัญหาเปล่าวะ ไปแล้วครับสุดเพียงแค่นี้ครับ10ตู้ด้วยกันแต่ ไปแล้วครับ ช่างเป็นสิ่งที่สวยงามและอลังตาจริงๆนะครับ อ่ะก็กลับไปเรียบร้อยนะ เราอยากจักถ่ายขบวน23นะด่วนพิเศษ จบ